ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่ รับตัวนายนพสินแสงสุวรรณหรือหนุ่มวงกะลาไปสอบปากคำทันที หลังถูกบุกจับกุมในร้านอลาดินย่านลาดพร้าวกรุงเทพ ตามหมายจับศาลจังหวัดกระบี่ คดีละเมิดลิขสิทธิ์เพลงของผู้อื่น โดยการเผยแพร่ต่อสาธารณชนหรือบันทึกเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยร้องเพลงยามของวงรามนูนในงานลอยกระทงริมเขื่อนเจ้าฟ้าเขตเทศบาลเมืองกระบี่ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
ไปฟัง ไม่ไปถ่ายเดี๋ยวถ่ายกับผมไหมไปไป
สวัสดีค่ะ จิ๊บ บี เอ็น เค โฟร์ ค่ะ วันนี้จิ๊บก็อยากจะมาเชิญทุกคนนะคะ กดติดตามช่อง Dailynews Live ขีด ที เอช ถ้าใครไม่อยากพลาดความน่ารักของพวกเรานะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะ กดกระดิ่งด้วย ถ้าไม่อยากพลาดนะ